นี่ 5:28 นาที ที่พักของเราก็ไม่โดนแดดแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มจะเย็น และที่สำคัญ นี่คือที่นอนของเราครับ ที่นอนของเราก็ มีคนอยู่ข้างในฮะ น้องกุนซือและหมามี เราเตรียมที่นอนมาด้วยนะครับ เป็นที่นอนเป่าลม ของน้องกุนซือนั่นเองนะครับ คืนนี้ก็น่าจะหนาวอยู่นะฮะ ที่เห็นปรับพื้นที่กันเป็นขั้นบันไดนะครับ ก็เตรียมจะปลูกผักนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหลวงนั่นเองนะครับ มาช่วงนี้ก็จะเหงาๆเงียบๆ แต่ก็น่าจะ เหมาะกับคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบแย่งๆกันเที่ยว แย่งๆกัน กินอะไรนะครับ
นี่อันนี้มันเป็นเช้าแล้ว อันนี้ก็จะเปิดไฟอยู่เลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะได้กินอะไรครับ
ไปกินหมูทะ
หมูกระทุ
เอาอีกแล้วฮะ
หมูกระทุ
หมูกระทะที่ม่อนแจ่มจะอร่อยสู้ภูทับเบิกได้ไหม เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ แต่ที่สำคัญคือ ต้องบอกว่า ที่นี่มาไกลกว่าละกัน เดินทางมาไกลกว่า เป็นภาคเหนือ ครั้งแรกของน้องบุญสือนั่นเองนะฮะ